โอเคค่ะ
สบายดีนะ
ปิดเพลงแป๊บนึง
คุณกายไมกอด
ไม่ลง แล้วถ่ายภาพนิ่งไปก่อน ไม่ลง
insert ก่อนก็ได้มา
อ่ะเริ่มเลยครับอยากให้พูดถึงงานวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับผมเริ่มจาก
ค่ะวันนี้ก็คือรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ร่วมงานกับหมอช้างนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่มาร่วมงานของเราวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนติดตามแบรนด์ LUCKANA ไปเรื่อยๆนะคะเรามีเซอร์ไพรส์ออกมาอีกแน่นอนเลยค่ะ
อย่างในคอลเลคชันนี้เป็นไงบ้างครับหมอช้าง
คือต้องบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมมีโอกาสในการทำเขาเรียกว่าเป็นเครื่องประดับนะครับกับทางแบรนด์ LUCKANA นะครับแล้วก็คอลเลคชันแรกที่เปิดตัวกันวันนี้เนี่ยก็เป็นเซนคอลเลคชันนะครับซึ่งถือว่าเป็นคอลเลกชันที่มีความตั้งใจในการทำมากนะครับเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของตัว material ที่นำมาใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพลอยนะครับแล้วก็เป็นพลอยที่มีใบ cer นะครับทุกวงทุกเส้นนะครับคุณมั่นใจได้ว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับอันที่2ก็คือตัวสัญลักษณ์หรือว่าตัว charm ที่ออกแบบมาเนี่ยนะครับอย่างสัญลักษณ์ของปี่เซียะเองเนี่ยเราก็มีการเรียกว่าออกแบบเพื่อไม่ให้ไปเจาะตรงทวารของปี่เซียะนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วว่าปี่เซียะมันเป็นวัตถุมงคลที่ไม่มีทวารนะครับก็เราออกแบบมาให้สามารถที่จะมาอยู่บนกำไลข้อมือโดยที่ไม่ต้องเจาะทวารได้นะครับและอย่างที่3ที่สำคัญเนี่ยคือเรื่องของพิธีนะครับเรียกว่าทางทีมของทาง LUCKANA เนี่ยครับแล้วก็ผมเองเนี่ยได้บินไปถึงญี่ปุ่นนะครับไปที่นากาโน่ที่วัดเซนโกจินะครับนำเครื่องรางเนี่ยครับโดยเฉพาะตัวปี่เซียะเนี่ยไปทำพิธีปลุกเสกนะครับเรียกว่าเพื่อให้เกิดความขลังแล้วก็ความเฮงความปังที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ทำไมต้องเป็นที่ญี่ปุ่น
คือจริงๆด้วยคอลเลกชันนี้ชื่อมันเป็นเซนนะฮะคือความหมายเหมือนแบบเซนเนี่ยเราก็จะนึกถึงประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็บังเอิญวัดที่เราไปเนี่ยนะครับเซนโกจิไดกังจิเนี่ยก็เป็นวัดที่เรียกว่ามีความเก่าแก่นะครับแล้วก็มีความผูกพันกับคนไทยด้วยนะครับเพราะว่าที่บริเวณวัดเนี่ยก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุที่มาจากเมืองไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นวัดที่อายุกว่า 1,400 ปีนะครับอยู่ในศาสนาพุทธแบบมหายานก็เรียกว่ามีความผูกพันกับสังคมไทยด้วยเช่นเดียวกันครับ
อยากให้แนะนำถ้าคนสนใจจะบูชาจะเอาไป ต้องแบบไหนหรือต้องยังไงเสริม
ก็จริงๆจริงๆใครที่ใช้คำว่าซื้อแล้วกันอย่าไปใช้บูชาเลย <laughs> ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าในเซนคอลเลกชันเนี่ยเราออกแบบมานะครับมีทั้งหมด7สีด้วยกันนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยพลอยทั้ง7ชนิดนะครับพลอยแต่ละชนิดเนี่ยมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับใครที่ชอบ lapis นะครับเน้นเรื่องแบบการเงินหน่อยก็เอาอันที่เป็นสีน้ำเงินที่เป็น lapis ก็ได้ใครที่อยากจะเสริมพลังเสริมความมั่นใจ ก็อาจจะเป็นสีโทนส้มเป็น carnelian ก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะชอบในเชิงของศาสตร์ที่เกี่ยวกับวันเกิดนะครับเช่นอยากจะเลือกสีที่มันสมพงษ์กับวันเกิดของเรานะครับก็ในเพจของทาง LUCKANA เนี่ยนะครับก็มีคอนเทนต์นะครับที่จะมา support นะครับว่าคุณก็สามารถเลือกจากวันเกิดของเราก็ได้นะครับหรือคนนึงอาจจะใส่2เส้น3เส้นก็ได้นะครับเพราะว่าอยากจะได้ทั้งสีวันเกิดของเรานะครับหรือว่าสีในเรื่องที่จะช่วยเสริมโชคชะตาในด้านต่างๆนะครับเรียกว่ามีทั้งไซส์ในแบบปกติแล้วก็ไซส์เล็กๆบางๆนะสำหรับคุณผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะที่อยากจะให้มันมีความคล่องตัวในแต่ละวันที่มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อยากให้คุณผู้บริหารฝากครับ ว่าติดตามได้ที่ไหนแล้วปีหน้าเราจะมีอะไรยังไง
ค่ะก็คือตอนนี้ช่องทางที่ติดตามได้ก็คือจะเป็นช่องทางของเพจ LUCKANA ออนไลน์อย่างเดียวเลยนะคะ การขายการซื้อก็จะอยู่ที่ช่องทาง LUCKANA ในเพจออนไลน์ค่ะ
จำนวนเท่าไหร่คะ
อ๋อ ตอนนี้เรามีผลิตออกมาเป็นจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่ 99,999 เส้นค่ะ คือถ้าหมดล็อตนี้ไปแล้วเราก็จะไม่ผลิตแบบเดิมค่ะ จะเป็นการพัฒนาสินค้าขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เป็นล็อตใหม่ค่ะ
แล้วปีหน้าก็หมด
โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ 4,290 บาทสำหรับเส้นเล็กนะคะ แล้วเส้นใหญ่จะอยู่ที่ 4,790 บาทค่ะ แต่ว่าราคาวันนี้เปิดตัวก็จะเหลือ 3,890 บาทกับ 4,290 บาทค่ะ
หมดเขตเมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคมปีหน้าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ